สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีเจอกับจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะพาทุกคนมาทำลาบมะแขว่นนะ ลาบมะแขว่น หลายคนก็คงจะสงสัยเนาะว่าลาบมะแขว่นคืออะไรเนาะ เป็นลาบหมูนี่แหละค่ะ เป็นลาบหมู เป็นลาบของคนทางเหนือเขากินกันเนาะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครทำ ทำขายกันสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามัน มันหาเครื่องเทศยากเนาะ แต่ในพื้นที่เขา เขาก็ ก็ง่ายเนาะ แต่สำหรับคนทั่วๆไปแล้วเราอย่างเราเราทั่วๆไปเนาะ มันจะหาเครื่องเทศไม่ค่อยได้เนาะ วันนี้เนาะ แล้วจ๊ะจ๋าเลยก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ อยากชวนเพื่อนๆทำนะ มาดูส่วนผสมกันเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างเนาะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน นี่มะแขว่น มะแขว่นจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลูกมะแขว่นนะ เขาจะใส่ถุงมาประมาณนี้เนาะ จะมีเม็ดสีดำๆอยู่ข้างในด้วย เนี่ย เราก็ เราก็เอา เราก็เอาเม็ดสีดำเนี่ยค่ะ เนี่ย เม็ดสีดำเนี่ยเนาะ มาตำ มาตำใส่กับเครื่องลาบของเราเนาะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ บดให้ละเอียดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นหนังหมูนะ หนังหมูที่เราต้มแล้วนะ ต้มให้สุกเนาะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ ต้มแล้วเนาะ อันนี้หนึ่งกิโลนะ หมูบด เอ้ย ไม่ใช่หมูบด <laughs> ขอโทษ ขออภัยด้วยนะคะ เป็นหนังหมูด้วยนะ เป็นหนังหมูนะคะ หนึ่งกิโลนะ หนังหมูหนึ่งกิโล หั่นให้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จหั่นเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้เนาะ หนึ่งกิโลนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้ อันนี้คือต้นหอมผักชีนะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบ ใบ เขาเรียกใบอะไรอ่ะ ใบผักไผ่นะ ใบผักไผ่นะคะ ใบผักไผ่ต้นหอมผักชีรวมกันนะคะ เทเข้าไปเลยค่ะ เทเข้าไปเลย อันนี้เป็นสูตรของจ๊ะจ๋าเองเลยนะ สูตรของจ๊ะจ๋าที่ทำขายที่ตลาดนัดเลยนะ จ๊ะจ๋าห่อข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวห่อทองนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ ชื่อช่องว่าข้าวเหนียวห่อทองนะ นี่นะคะ ผักเราหั่นแล้วนะ เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ มะแขว่นนะ ที่เรานั่นเมื่อกี้เราก็ตำให้ละเอียดออกแล้ว เราก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็เทใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้ ทำกินได้นะคะ ทำกินได้ ทำขายได้เลยนะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าก็ขายอยู่นะ ทำขายอยู่ตลาดนะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ เป็นกระเทียมเจียว นี่กระเทียมเจียว ตามด้วยรสดีค่ะ รสดีหนึ่งซองนะ สิบสามบาทนะคะ รสดีใส่เข้าไปเลย ชูรสนะ ชูรส ชูรสตามไปด้วยชูรสนะคะ แล้วก็ จะเป็นเลือดนะคะ เลือดสดที่เวลาเพื่อนไปซื้อไปซื้อหมูนะคะ เขาจะมีมาให้เลยนะ เป็นเลือดสดใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้ไม่เยอะใช้แค่นี้พอแล้วเราเอาไปคั้นกับ ใบ ใบตะไคร้นะคะ คั้นกับใบตะไคร้ให้มี ให้ให้มันหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวของเลือดออกไปนะคะ คั้นกับใบ ตะไคร้นะคะ ใบตะไคร้ขยี้ขยี้นะคะ ขยี้แล้วก็ นะ แล้วก็กรองเอาแต่เลือดนะ กรองเอาแต่มาเป็นแบบแบบนี้นะ ใส่ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยเนาะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ส่วนผสมมีไม่ยากมีแค่นี้เองนะ ทำขายได้จริงๆนะคะ นะ อันนี้ตามด้วยหมูบดเลยค่ะ ตามด้วยหมูบดเลย หมูบดนี่สามกิโลนะคะ หมูบดสามกิโล ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลาบมะแขว่นนะคะ ลาบหมูมะแขว่นนะ เป็นลาบทางเหนือนะคะ นะ ที่ใครไม่เคยได้ลองกินลองลองนะคะ ลองทำลองทานดูนะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยลองทำกินดูค่ะ จะอร่อยมาก มันจะหอมเครื่องเทศของทางเหนือนะคะ นี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ คือเราต้อง เราต้องใส่เลือดอะค่ะ เลือดสดเนาะ เลือดสด หัวใจสำคัญเลยคือเลือดสดเนาะ จะทำให้ รสกลมกล่อมนะคะ เนี่ยเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ป้าจ๋าทำขายได้จริงๆนะคะ ป้าจ๋าทำขายที่ตลาดนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ ทำห่อข้าวเหนียวนะ ป้าจ๋าทำห่อข้าวเหนียวอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เราก็คลุกเคล้าให้เครื่องให้เข้าเข้าเข้ากัน ประมาณนี้ค่ะ แค่ยังไม่ได้ผัดนะเนี่ยเนาะ มันก็จะหอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องเทศมากเลยเนาะ โอเค บอเราก็หมักทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะผัดกันเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เรา เอ่อผสมเครื่องเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็จะมาผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะเพราะว่าในในน้ำพริกเขาจะมี น้ำมันอยู่แล้ว นี่คือน้ำพริกลาบนะคะน้ำพริกลาบมะแขว่นเนาะ น้ำพริกลาบเขาแล้วก็ใส่ผัดลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ พอหอมหอมแล้วได้ที่แล้วเนาะเราก็ใช้หมูลงไปผัดเลยค่ะ หมูที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็มาเทใส่เลยเนาะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่ผัดอยู่ก็หอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ เนาะ หน้าตาอันนี้จะสุกแล้วนะคะใกล้จะสุกแล้วสีมันจะเปลี่ยนไปนะสีจะสวยขึ้นนะคะ สีจะสวยขึ้น และใกล้สุกแล้วเนาะได้แล้วเนาะ หอมมากเลยค่ะ เนาะ หอมมากเลยนะคะผัดให้สุกเลยนะคะผัดให้แห้งให้สุกเลยเนาะ หอมมากน่ารับประทานมากเลยนะคะเนาะ สูตรนี้ทำขายได้จริงนะคะ อร่อยจริงนะคะ บอกหมดไม่มีกั๊กนะคะ เผื่อเพื่อนๆนะคะเพื่อนที่สนใจอยากจะทำ อาชีพขายข้าวเหนียวหมูห่อเหมือนจ๊ะจ๋าเนาะ กำลังมองหาอยู่ว่าจะทำอะไรดีเนาะ วันนี้ จ๊ะจ๋า จะค่อยๆนำเสนอไปทีละอย่างนะที่เมนูเมนูที่ที่จ๊ะจ๋าทำอยู่นะ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ แห้งละ นี่นะคะ ร้อนๆนะคะ ร้อนๆมากเลยเนาะ โอเคนะ พอได้แล้วเราก็ปิดเตาเลยค่ะ นี่นะคะหน้าตาหลังจากที่เราผัดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารับประทานมากร้อนๆเลยเนาะแล้วก็พร้อมตักใส่หม้อ ออกไปขายได้เลยจ้ะ นะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่ม ค้าขายเนาะอยากจะมองหาอะไรที่มัน ยั่งยืนนะคะข้าวเหนียว ห่อ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ ที่ยั่งยืนจริงๆนะคะ มันมันอยู่กับเราตลอดเนาะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เจอเนาะ นะเราสามารถทำเป็นอาชีพที่ เอ่อทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาเนาะในช่วงที่ว่าช่วงนี้คนก็ตกงานกันเยอะเนาะเผื่อใครอยากจะมาทำแบบนี้บ้างนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะจ๋าก็ขอ จบแค่นี้ก่อนเนาะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากข้าวเหนียวห่อทองด้วยนะคะช่องของจ๊ะจ๋านะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ